ไปมันดังมันดังแป๊บเดียวก็
วันนี้นี่ ไปบ้านเก่าแล้วมากีตาร์ ตื่นตื่น โอ้ทำไง แล้วเราจะทำไงดี
รู้กำลังจะไปเอามาไอ้เครื่องใหม่จะใช้ได้ไหม
โอ้ ออกใหม่ล่าสุด
นั่นแหละ
ตัวใหม่ล่าสุด โอ้ ไม่ไหวเลย
นี่
เนี่ยสองคนไปเอาหาเยอะ
ไปเอาที่ไหน
ไปเอาของผมหรือเอาอะไรไม่รู้
ข่าวโครงสร้าง
<laughs> นี่เขาแถมให้นะฉาบปูนโครงสร้างไปเลย ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยให้เตะ
มีที่ไหน
<laughs> นี่เขารับประกันโดยช่างจอย
อ่าปูนโครงสร้างมาฉาบ
ปูนโครงสร้างมาฉาบเลยเลยเนาะ
นี่แหละโครง โครงสร้างฉาบ
อันนี้โลมันผสมแล้วมัน
มีที่ไหน คิดดู
มันเหลวทาไม่ได้เลยเอาโครงสร้างมาใส่
เราก็เอาแบบนี้เลยพี่น้อง งานโครงสร้างเราต้องแข็งแรง รับประกันคุณภาพ
ฝั่งนี้แน่นอนเหรอ
อืม
มันเหลือลูกเดียวพอดีแล้วลูกครึ่งเนาะ
อ่านี่
ปูนซีเมนต์ไหลลื่นดี
โอ้งานนี้ก็
แต่ดู
เอาแต่มัน
แต่งแต่งบ้านละช่วงเที่ยงซะน่ะล่ะไอ้
อ่า
เอาดีเรือดักมาตึกเนี่ย
อืม
จะบ้าดิ
แล้วทีนี้เขาจะปิดถนนที่แกจะลงอยู่แล้วนี่
โอ้นี่ ออกใหม่ล่าสุด
นี่ของใหม่
โอ้โห
ของสดๆมาจากหมู่สาม
มากีตาร์ โอ้ยของแท้เลยเด้นี่
อันนี้ก็จะเคลียร์ว่านี่เนาะ
อันนี้ใช่ของจีนแดงไหม
มากีตาร์เยอะ
มาจากใต้เหงื่อ
เนี่ยจอยเจ้าของกีตาเตอร์เยอะนะ
อืม มันเป็นเพราะฐานหรือเปล่า
ไม่ใช่ของผมมันใหม่อยู่เลยนี่
นี่นะ
ครับ
เออแต่ตัวนี้เขารุ่นใหม่ล่าสุดเด
สองปีเลย
สู้ของเก่าบ่ได้
เอาอะไร
สู้สู้ของเก่าบ่ได้ดอก
<laughs>
โอ้มัน
โอ้ยของเรามันสิบเอ็ดปีแล้ว
ไอเราไม่ได้ใช้อะพวกนั้นเอาไปใช้ว่ามันสั่นมันเป็นอะไร
มันได้แก้
สงสัย นี่นี่เอาลองดูไหนมันสั่นอะไร
อืม
เอาโบลก่อนสิ ไหน
อ๋อตัวจับตัวช่องเสียบ
ใช้ได้ไหม
อืม
เออ
จับอุ้ย
นั่นน่ะ
นี่เห็นไหม
โอ้เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวไปไปไปอันนี้
ลักยา
ด้วย
โอ้มันสั่นเดี๋ยว เดี๋ยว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  เปลี่ยนสลักบ่
อืม นี่สลับไปทม
อืม เอาลองเปลี่ยนใบดูสิ
เปลี่ยนละอันนี้
วางรุ่ย
วางก่อนเอาไอ้ไปเอาลืมมั้ง
เอา ไปแล้วทีนี้การวางประตูไปแล้ว เราจะทำการติดตั้งประตู
ไอ้เราซัวกับลินตัวน้องสว่าง
ประตูอะไรนะ
ลงมาตัวบาสเต้
ประตูกว้างห้าเมตรสี่สิบ เอาได้แล้ว
ตกตกนะโชคสัน
ซัวตัวน้องให้เด็ก
เอา
เดี๋ยว
หักมังเตาเนาะ
ต่อก่อนสิ
ละลืมพวกลืมพวกอะไรลืมไหม
เอายก
เดินมั้ง
เอาช่วยกันยก โม่หน่อย เอามา
เอาพอขุดเข้าไงล่ะ
เอา เอาสวยแล้ว
ปิดประตูแล้ว
สวยแล้วพี่น้องเอามา
ตอนนี้ไม่เพชรแม่รอขนม
แม่
ไอ้กระเม
เอาลองอันนี้เสมอได้ไหมเป็ดได้ไหม
ลูกมาได้นี่ลูกลูก
มันเจ๊งเอารุยจะวิ่งเหรอ
โอ้โห ลื่นโพดโนริ
พอพอพอ
ได้ไหมนี่
รอวัดรอดิ รออะไรมา
เออนั่นแหละพอดีเป๊ะ
อย่ารอดว่ะ งามแล้ว
สมุด เอาหมดเนี่ยจากมือโอ้ยพอก็
เอาให้มันพ้นนะ
มาเตรียมตีละเอาไปโน่นพอ
เอ อ
อาจจะนั่นล่ะเลยเลยมากไหม
เลยไหมพอดีไหม
รักใคร
ต้องตอนนั้นต้องตีล็อกไปเดียวใช่ไหม
อ่าเมียมเมียม
อ่ะนี่
มาร์กหน้านี่
วันนี้งานติดตั้งประตูก็เหลือแค่ใส่ล้อ
วันนี้ดักลุยจอหมูดักเย่
ไปตามแบบเขาก็ต้องตามแบบเขาดิแล้วหัวหน้าเขา
เรียดตี
ไม่ยอมนี่ต้องถาม เกลอเขาน่ะ
อ๋อลืมไปแล้วอ่ะ
ใส่ล้อมันต้องล็อกยก เอายกล้อ
แต่มือมือมันมาเม็ดนะความจริงมือมันมือแบบ
เอาแบบนี้
ซีบรนนะเอามาอยู่วะ
เออเอามาไหม
ไม่ได้โยโมแต่ลงที
มา
โม
เอาแต้มดูก่อนนะแต้มดูก่อนแล้วเลื่อนก่อนนะ แต้มแล้วก็ลองเลื่อนดูก่อน
นี่เราต้มเลย
ใจเย็นๆว่ามันถึงไหน
นะ
โอเค เอา
เวลเตะ
เอา
ไปดีเหรอ
เอาในทดสอบประตูเลื่อนบานเลื่อน
โอเคอันนี้ที่ตัวหน่อยพอพออย่าไปนู่น
อย่าไปนู่น
ติดปูน
เวียงดัด
อ้าวสวยงามแล้ว
เดี๋ยวเรายกไปที่บ้านเราดีไหมนี่
โอเค เอา ที่ทำให้เขาเนี่ยทำสวยเนี่ย
หน่อย
อืม
แต่มือว่าหนักเดียวนี่
ที่ ที่ทำที่
เธอเตจอมือเตนาเตนุปี
กัดเวอร์กัดละ
มุยากลัง
ละจอมมันเกินละละโลปีโลตัวลก แต่ใส่อยู่
เราเธอบาส
อ้าว
ใส่ตรงนี้
เบิงหรอ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใส่อยู่ใส่ตรงนี้
เสียโนไทยแทรกเตอร์ครับ
นี่ตัดอเด็ก